แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาเจอทะเบียนรถนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถของใครนะครับผมผมตื่นเต้นมากเลยนะครับผมโอ้ย
อะไร
เจอทะเบียนรถครับ
รถใคร
ไม่รู้ครับ
เอาวาง เอาวางไว้เลย เอาไว้เลยเดี๋ยวตามไปนะ
เดี๋ยวเจ้าของรถเข้ามาหลอกเอา
เอาวางไว้เลย
อุ้ยไอ้ขาวไอ้ขาว ไอ้ขาว วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้
บุกเดียว บุกเดียว แล้วพี่เปลี่ยน
มาครับผมนี่มาดูป้ายทะเบียนรถคันนี้กันนะครับผม
ข้างหน้าไม่ค่อยดังเอ้ยข้างหน้าไม่ค่อยดำนะครับ แต่
ไปดูข้างหลังกันครับ
ใช่ดูข้างหลังครับ มันก็จะดำปิดปีหน่อยนะครับ นี่มันก็จะดำปิดปี
ดำปิดปีเลย
เพราะว่าโดนควันดำมาตลอดนะครับ
ครับผมว่าควันเนี่ยมันน่าจะออกมาจากตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้แหละครับ
โอ้ยเหลือปาก
มาทางนี้ครับเห็นทะเบียนรถคันนี้ไหมครับ35ขอยอ
ไข่ ไข่ใหญ่
ขอยอยังไม่ใช่ ขยะ
ขยะ
คำว่ามะละหายไปไหนมีแต่คำว่ากอ โอ้ยเจ้าของรถมา
ยาวนะครับ
นี่คือแกะตายาวนะครับ
เกะตายาว
โอ้ไปลองไปยืนหน้ารถคันนี้ครับ กอไก่ตอเต่า คือใกล้ตาย
ใกล้ตายเลย
รู้สึกว่าหินก้อนนั้นนะครับ จะถูกกฎหมายนะครับผมถูกตามกฎหมายเลยนะครับเพราะว่า
ตามกฎหมาย
ก้อนหินก้อนนี้ มีทะเบียนเลย
มีป้ายทะเบียนที่กำลังจะที่มันยับมากๆเลยครับ
ครับผมโอเคแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาขี่รถกันนะผมในเมื่อตอนนี้ปิดป้ายทะเบียนแล้ว
รถไถที่มีป้ายทะเบียน
พร้อมไปได้เลยครับผม พร้อมไปได้เลยเพราะว่าถูกกฎหมายแล้ว สุสานหลอดไฟพร้อม M150 ยังไม่ได้ไปเก็บเลย เดี๋ยวเรามาเจอรถตู้อีกคันนึงครับผม นอขอนาข้าว
นาข้าว
มัน ป้ายทะเบียนลอกด้วย
ป้ายทะเบียนเหรอ
ไม่เห็นสีน้ำเงินเลย แปลงทองคำโอ้โห อุ้ยมีแมลงตายอยู่
ขี้นก
อุ้ยคนขับคนมา คนขับมา
ปิรั้วยิงดิงต้องรัก
โอ้โหรู้สึกว่ารถใหญ่กำลังจะมาครับผมตอนนี้โอ้โห
สับปะรดคันใหญ่
อู้ใหญ่ ใหญ่ โอ้ไม่สนใจว่ะดอ
โดน
มาดูกันว่าบ่อนี้มีป้ายทะเบียนรถอยู่หรือเปล่า เมื่อ10 ปีที่แล้วมีรังมดแดงนี้ด้วยแต่ว่าคาดว่าน่าจะตายหมดแล้ว
หน้าหนาวครับทุกคน
โอ้โห รถไล่ต่อกันอยู่ครับผมตอนนี้
จะหลุดเลยว่ะ
ไปครับผมวันนี้เราจะเข้าไปในป่าลึกกันนะครับผม
ลุยป่า
ลุยเข้าไปในป่าในแห่งนี้นะครับดูซิว่า
ลุยป่า ต้องมี
อุ้ยข้างในเหมือนจะมีรถอยู่ไปดูกันว่ารถคันนั้นทะเบียนอะไร ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาเจอเต็นท์แล้วครับผมแล้วก็โอ้โหลานกว้างเลย แล้วข้างหน้าเหมือนเราจะเจอรถอีซูซูนะครับผม
กากา อีซูซู
ถ้าเก่าลงมันจะอีบู
อีบู
ทะเบียน4ขอท2340เอ้ยเลขเกือบสวยขอทอหากถุย ตาแป๊วเลย
และนี่ก็ฟันเหยินครับทุกคน
โอ้
ฟันเหยิน
แกะไม่สมประกอบ กอนอกินหนู บว
วิทย์
บวรวิทย์ ป้ายทะเบียนลอกด้วยเป็นสีเขียวไม่หมด เอาว่า
ขวัญ
ไม่รู้อะ ไปต่อดีกว่า
ขวัญหยอก ไม่มีคน
โอ้วันนี้มาลอง ทะเบียนสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผม1กอไก่ทอผู้เฒ่า
กูแก่
เกเท่า ถ้า แก่บานนี้แล้วยังเก เดี๋ยวมีอะไรจะให้ดูตรงนี้1กส ย่อมาจาก กูเสียว
เสียว
เราได้ทำการเดินมาหลังเวทีนะครับผมขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับผม
นี่ก็
งอรอ
งูเลียน
งูรัด
งูรัดปาก
โอ้ตาย ขอกอ
ไข่ไก่
ขอกอขอนแก่นครับผมตามชื่อเลยป้ายทะเบียนก็ลอกไม่เป็นสีดำสนิท7675ได้เลขโคตรสวย
ใช่
ทะเบียนรถอยู่ตรงนู้นเนี่ยครับผมนั่นอันนั้นทะเบียน1กล8
1 กล 8
ไปเพราะว่าตรงนั้นมีเต็นท์อยู่มีคนนอนอยู่ไม่กล้าไปไกล
คุณเรียนอยู่ม
นี่
.6
5 กันยายนครับผม
5 กันยายน
ขำ
Fuck you.
อันนี้คือที่นอน5ดาวนะครับผม ผมจะให้น้อง
มันก็จะมีของแถม นี่
เป่าให้ดูเลยครับ
เป่าไม่เป็น เป่าเพื่อ
เข้าไปนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดประตูให้นะครับ
อย่างแรกเราต้องถอดรองเท้าเพื่อความป้องกัน ซึ่งดูเหมือนว่า เจ้าของรถเกเท่า
<laughs>
จะมาเอาจะนอน
โอเคได้เวลาปิดประตูแล
ว้าว้แม่กูยังไม่ได้นอนเลย
ว
โชคดีครับทุกคน
เรียบร้อยฮะ